สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปไถมี่บอมจากไปรษณีย์ ตอนนี้นะคะ BTS เขาก็ออกแท่งไฟใหม่เนาะ เป็นเวอร์ชัน Special Map of Soul ทำมาเพื่อคอนเสิร์ต แต่ว่ากลายเป็นว่าคอนเสิร์ตเนี่ย ดันโดนยกเลิกไป Big Hit ก็เลยปล่อยขายแท่งไฟมาก่อนล่วงหน้าเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา แล้วเราก็กดได้ 80 กว่าแท่งนะคะ ก็ขายหมดแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็ส่งกลับมา 80 แท่ง 5 ลัง คุณขาทั้ง 5 ลังโดนภาษีหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้เรากำลังจะไปไถภาษีมี่บอมของเราที่ไปรษณีย์กัน ซึ่งใบเขียวยังไม่มา แต่ว่าเราเช็คในตัวเลขพัสดุแล้วมันโดนภาษีลังละประมาณ 2,800 กว่าบาทจ้า รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 14,000 เดี๋ยวเราจะไปกดตังค์ 15,000 เพื่อไปจ่ายนะคะ อันนี้ใบเขียวยังไม่มา แต่ว่าปกติคือกบจะไปขอรับไปรษณีย์กับเพื่อนหรือว่ากับพี่ๆไปรษณีย์เขาจะชินกับกบมากนะเขาเห็นชื่อเขาก็รู้แล้วว่าเออของอีนี่อะไรเงี้ยเขาก็จะให้อยู่เขาก็จะไม่ค่อยอะไรเงี้ยไปกันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้ว เพื่อความปลอดภัยเราควรคาดเข็มขัดนะคะ แล้วเราขอเมาส์หน่อยว่าช่วงเนี้ยบอกเลยว่าส่งอะไรมาก็ตามคือโดนภาษีเยอะมาก คือกบส่งของกลับช่วงโควิด แล้วกบรู้เลยว่ามันโดนภาษีเกือบทุกลัง เพราะว่าลังก่อนนั้นก็คือก็โดน เรื่องของเรื่องคือพี่สุนอะแกจะแกะกล่องทุกกล่องเพื่อเช็คของไอ้รอบที่ผ่านมาส่งมีด5มาพี่ศูนย์แกะหมดเลย รอบก่อนนั้นส่งพวก MD ของเล็กๆในนั้นมีของอยู่ประมาณ 5 ชิ้นนับได้อะแก 1,600อะแกดู คือภาษี 200 กว่าบาท เราก็เลยรู้เลยว่าช่วงนี้แบบกรมศุลเขาเอาจริง แล้วเขาก็จัดการเรื่องภาษีชัดเจนมากนะคะ บั้มแบบออฟโซที่เรารับพีไปก็คือแบบส่งมา 18 ลัง โดนภาษีไปแล้ว 14 ลัง แกเยอะมากที่สุดในแบบบรรดาที่แบบเคยอันนี้มาเลยนะ คือแกะทุกกล่องด้วย เพราะว่าที่คุยกับพี่ที่เป็นไปรษณีย์ที่รู้จักกันเขาบอกว่ากรมศุลคือเขาจะแกะเพื่อพ่นยาทำความสะอาด แล้วเหมือนแบบเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยมีเวลา แล้วเหมือนตอนเนี้ยคือเขาก็เคร่งเรื่องแบบพวกของนำเข้าด้วยนะ ช่วงหลังๆก็เลยรับพีของแบบเก็บสองรอบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแท่งไฟที่รับพีอ่ะปกติกบจะรับแบบเก็บรอบสองอยู่แล้ว เพราะว่าแท่งไฟเป็นอะไรที่แบบภาษี 20% ก็เลยแบบไม่กล้าเสี่ยง ก็เลยแบบอ่ะเก็บรอบสองแบบสบายใจดีกว่า โอเค เดี๋ยวกดเงินก่อนนะคะ ไปกดตังค์มาแล้วนะคะ 15,000 บาท เดี๋ยวมาบวกก่อนว่าภาษีมันเท่าไหร่ สิริรวมภาษีที่เราต้องชำระนะคะ 5 ลัง 14,200 กับอีก 60 บาท รวมอากรแล้ว 20 บาทนะคะ อากรก็ลังละ 20 บาทก็100แบบเบาๆแก เดี๋ยวเราไปไปรษณีย์ก่อน ไม่รู้ว่ามันยังอยู่ที่ศูนย์กลางตรงนี้หรือว่าข้างนอกนะคะ เพราะมันจะมี2ศูนย์เนาะถึงแล้วมาถึงไปรษณีย์แล้ว คือเวลาเนี้ยไม่ควรมารับไปรษณีย์เว้ย เพราะว่าพี่เขากำลังระวีกันอยู่ พี่เขากำลังแบบวุ่นวายกับการเอาของออกกันอะช่วง 10 โมง 11 โมงอะ พัสดุเราไปข้างนอกแล้วนะ เราต้องไปเอาข้างนอกนะคะ ของไปรษณีย์ที่นี่มันจะมี2ที่ไงแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกก็เลยเดี๋ยวไปเอาข้างนอก เดี๋ยวลงไปเอาไปรษณีย์ก่อนเนาะ นี่ห้องจ่าย ห้องนี้ ทุกคนสรุปเรื่องพีคที่ไปรษณีย์ยังไม่เอาพัสดุมาที่ห้องจ่ายเลยจ้า คือพี่น้อยที่รู้จักกันก็บอกว่าเอ้ยของยังไม่มาเลยกบพี่เขาก็เลยบอกว่ามันน่าจะแบบไปส่งของที่อื่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาส่งให้ที่นี่นะคะ ก็เลยนัดพี่เขาไว้ว่าแบบถ้าของมาเดี๋ยวโทรบอกกบนะ เพราะอยากได้ของวันนี้เลย ไม่อยากรอวันจันทร์เพราะว่าพรุ่งนี้ห้องมันปิดไง มันจะเปิดแค่วันเสาร์ถึงตอนเที่ยงอยากได้เลยยังไม่อยากเอาวันหลัง เดี๋ยวมาอีกรอบนึง โอ้โห นี่ทรหดมากนะ ไปมาหลายศูนย์มากเลยนะนี่โอ้ยถ้ามันเข้าเสาร์อาทิตย์มันก็จะประมาณเนี้ยถ้ามันเข้าโดนเสาร์อาทิตย์อะเดี๋ยวรอมาอีกรอบเนาะ ทุกคน ไอพี่ไปรษณีย์โทรมาบอกว่าของไปเลยถึงแล้วความจริงมันจะมีพี่ไปรษณีย์อ่ะเขาจะมาส่งใบเนี้ยใบเขียวหน้าตาแบบเนี้ยให้เราด้วยอีกรอบนึงเนาะ แล้วเราก็เอาใบเนี้ยไปรับ ถ้าสำหรับคนที่แบบ แบบของมาก็ต้องรอเอาใบนี้ก่อนเพื่อที่จะไปรับนะ จังหวะที่แบบเหมือนเรานั่งรอของให้มันเข้าคลังที่ศูนย์ใหญ่อ่ะ พี่ไปรษณีย์ก็เลยเอาตัวนี้มาให้เราพอดีนะคะ คือเอาใบนี้ไปรับด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบไม่รู้วิธีการที่จะไปรับของถ้าโดนภาษีทำยังไงอย่างเงี้ยก็รอใบนี้มาก่อนไปรษณีย์มันจะมีให้สามารถเช็คได้ว่าของเราโดนภาษีไหมเนาะใน www อะไรสักอย่างที่กบเช็คบ่อยๆก็คือกบจะใช้วิธีการเช็คตรงนั้นแหละพอมันเข้ามาเสร็จปั๊บมันผ่านกรมศุลกากรปั๊บคือกบก็จะเข้าไปเช็คเลยว่าภาษีเราอะโดนเท่าไหร่เพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็จะได้เตรียมเงินก่อนเผื่อใบนี้มันมาช้าหรือแบบมันไม่มาก็จะได้ใช้เลข EIN ไปรับได้อย่างเงี้ยกบก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ คือกูงง รู้ปะเราโดนภาษีอะเท่าไหร่ มันลังหนึ่งมันมี16แท่งโดนภาษีแท่งละ 1,000 บาทนะคะแต่โชคดีนะคือปกติอะแท่งไฟมันจะ 20% มันจะเปรียบเสมือนของเล่นแต่ว่าอันเนี้ยปะเขาคิดแค่ 10% แกงงปะ ประเมินมาแท่งละพันแต่คิดแค่ 10% เขาคิดมาอย่างเงี้ยก็ตามนี้แหละถ้าเราเรียกร้องไปก็คือเราอาจจะเสียเยอะกว่านี้นะคะก็จบที่ตรงนี้ดีกว่า5ลังก็ยอมจ้า ถึงแล้วถึงไปรษณีย์อีกรอบหนึ่ง แบบว่าเข้าแบบรับของจ้า เดี๋ยวลงไปเอาก่อนนะคะห้องจ่ายอยู่ตรงนี้นี่คือห้องจ่าย นี่ยกขึ้นรถแล้วนะจ๊ะ โดนแกะทุกหลัง เดี๋ยวไปจ่ายภาษีก่อน เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็โดนพี่สุนแกะทุกกล่องนะคะไม่มีกล่องไหนที่พี่แกไม่แกะจ้า คือตอนนี้แกแกะทุกกล่องจริงนะแล้วก็ตามนั้นค่ะชำระภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวกลับไปขนมันลงไว้ในห้องแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายไปทำงานแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมาแกะให้ดูกันนะคะ ทั้งหมด5ลังค่ะ เห็นไหมว่าพี่ศูนย์แกะทุกลังนะคะ เดี๋ยวนี้พี่แกแกะทุกลังเนาะ ไม่มีลังไหนไม่แกะ เพราะว่าแกกลัวโควิดมั้ง มันจะมีรอยเทปของกรมศุลนะคะ คือเขาแกะทุกอันนั่นแหละ เราแอบเปิด ลังไปแล้ว2ลังนะคะ ดู กล่องค่ะ อุ้ยแม่จ๋า เลอมาก แกอยากแกะมาก แต่ว่าต้องไปทำงานก่อน เราต้องทำงานที่เรารักก่อน หลังจากที่เราไปไถ่ภาษีมาแล้วก็ไปรับมีบอมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะมันเรียงกันเนาะ เริ่มเลยค่ะ ทั้งหมด 80 แท่งนะคะ รวมเวอร์3อีก 2 แท่งเนาะ ก็จะเห็นว่า ห้องเรารกเหมือนกันนะ <laughs> แต่คือตรงนี้เห็นไหมว่า สัญลักษณ์ BTS มันจะไม่ค่อยชัดเนาะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เวอร์3จะสวยกว่าเยอะมากเลยนะคะ เห็นมีเการีวิวแล้วก็คือแบบมันเล็ก ขนาดมันเล็กกว่าเวอร์3มากนะคะ ซึ่งตั้งแต่มีมี่บอมมา มี่บอมจะเวอร์เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็เวอร์1จะใหญ่มากนะคะ แล้วเวอร์2ก็จะเล็กลงมา1ส่วนเวอร์2กับเวอร์3เท่ากัน ส่วนเวอร์4นี้ไม่ใช่เวอร์4ดิ เวอร์ special นี้นะคะ ก็มาแบบเล็กกว่าอีกนะ เดี๋ยวเราไปหาแกะกันดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะแท่งไฟให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนเนาะ อันนี้คือกล่องของเวอร์ล่าสุดนะคะ ถ้าเป็นเวอร์3ก็คือเดี๋ยวให้ดูขนาดกล่องก็คือขนาดเท่ากันนั่นแหละ แต่ว่าเวอร์3มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบอย่างนี้ เป็นบานประตูอย่างนี้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของบังทันผสมกับอาร์มี่อยู่นะจ๊ะ กล่องก็จะออกสีแบบเทาๆ อันนี้ก็จะออกสีดำชัดเจน แต่ที่ไม่ประทับใจก็คือตรงเนี้ยสีอ่อนมากนะ ตัวเวอร์3เนี่ยแบบสีโคตรสวยเลยอะชอบเวอร์3มากกว่านะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะคะสัญลักษณ์อะไรก็เหมือนเดิมนะคะ โลโก้ใหม่เนาะ ฝั่งนี้เป็น Map of the Soul นะจ๊ะ เพราะมันเป็นเวอร์ชัน Map of the Soul แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ อันนี้ เป็น Map of the Soul มีสองข้างนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะอันนี้ ซึ่งตอนที่บิ๊กฮิตมันปล่อยแท่งไฟขาย มันก็ประกาศทางเว็บว่าแท่งไฟมีปัญหา มีปัญหาก็คือไม่ใช่ว่าแบบว่าแท่งไฟมีปัญหา ในความหมายของมันก็คือแท่งไฟอ่ะมันบรรจุภัณฑ์มาผิด อันนี้คือแท่งไฟนะจ๊ะ เล็กมาก เล็กกว่าอันเก่ามาก เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งเปรียบเทียบเวอร์1 2 3 แล้วก็เวอร์ special ตัวนี้ให้ดู แต่รอบนี้เหมือนหนักอะหนักอะยังไม่ได้ใส่ฐานก็หนักแล้วตั้งไว้ก่อน เห็นปะเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ไอ้เหี้ยเตะปะวะ โอ้ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว จุกตรงนี้ที่เคยนูนๆก็เป็นกลมๆนะคะอ่ะตั้งไว้เดี๋ยวลบนะลูกเดี๋ยวที่วิคิดบอกก็คือเดี๋ยวลูกค่อยดูเดี๋ยวลูกค่อยดูความ ก็คือในถุงมันนะเราจะใส่มาผิดเดี๋ยวแกะก่อนว่าอันกล่องที่กบเลือกนะมันผิดไหมก็คือมันจะผิดตรงที่อ่ะเอ้ยอันนี้ถูกอันนี้ถูกนะคะถ้าผิดก็คือตรงเนี้ยมันจะไม่มีคำว่า special ตรงถุงอ่ะก็คือเหมือนใส่อะไหล่กระเป๋าของเวอร์3อ่ะมาลงในเวอร์ special นะคะสายก็ถูกนะคะถ้าสายที่ผิดก็จะเป็นสายสีดำที่มันเป็นของเวอร์3ก็คือไม่ได้สีเทาถ้าเป็นเวอร์ special ก็จะเป็นสายสีเทาตรงถุงผ้าไว้ใส่อะค่ะก็จะเป็นคำว่า special edition นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์มันก่อนเนาะก็มันก็จะมีคำว่า Map of the Soul อยู่ตรงนี้แล้วก็สัญลักษณ์ Army นะจ๊ะมันเหมือนโคมคบเพลิงโคมไฟแบบโคมไฟที่ไปติดตรวจหน้าบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น ปรับอุ้ยแต่รอบนี้ถ้าใครไม่เคยใช้เวอร์3จะงงมากข้างบนนี้คือกดขึ้นให้เปิดอันนี้คือเปลี่ยนสีส่วนอันนี้คือต่อบลูทูธเดี๋ยวเราจะสอนต่อบลูทูธตรงนี้ไหนอะมองเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ของ BTS อยู่นะจ๊ะก็ตรงจุกก็เหมือนเดิมที่เปลี่ยนไปเนาะกล่องก็จะมีใบนี้เหมือนเป็นใบใช้งานใบอะไรสักอย่างของเขาอะก็จะมีมาด้วยนะคะแล้วข้างในก็จะประมาณนี้เนาะการ์ดค่ะการ์ดก็จะมีใบ survey มาอันนี้ก็เอาไปสแกนในแอป WeVert ก็จะได้เป็น point มาดูการ์ดกัน J-Hope พี่ก้าอีเพื่อนมาเรียกอ่ะอันนี้พี่ก้าพี่จินจิมิน RM แท้ๆ แล้วก็จองกุ๊กอุ้ยอีดอกน่ารักมากหนูมากน่าเก็บน่าสะสมมากนะคะการ์ดก็ข้างหลังก็จะเป็นชื่อรายคนนะจ๊ะ มือสั่น นี่สายห้อยเนาะสายห้อยจะใส่ยากเหมือนรอบที่แล้วปะรอบที่แล้วคือสายห้อยใส่ยากมาก โอ้ยไม่ยากใส่ง่ายมากนะนี่ สายก็จะมีคำว่า BTS แล้วก็ Army นะจ๊ะ เราซื้อถ่านมาแล้วนะจ๊ะถ่านก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เป็นถ่าน AA ซึ่งเวลากบไปคอนกบจะใช้ถ่านยี่ห้อนี้ แกนใส่ถ่านก็เหมือนเวอร์2เวอร์3แล้วก็เวอร์ special มีแกนใส่ถ่านเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านแล้วก็จะลองเชื่อม ให้ดูกันนะจ๊ะ ถ่านใช้3ก้อนนะคะใส่ขั้วลบขั้วบวกเป็นอยู่เนาะไม่ยากนะคะก็ใส่เข้าไปก็เป็นอย่างนี้ ใส่จ้ะเอ้ยเอาฉันกดไว้ถ้าใส่ตรงกลางนี้ก็คือไม่ได้กดนะคะ อ่ะใส่เข้าไปแล้วกดเปิดก็คือ โอ้โหเฮียสว่างมากแสบตามากแม่อ๋อมันมีสัญลักษณ์อาร์มี่อยู่ข้างหลังด้วยเออนี่เห็นไหมคือสว่างมากพอตอนนี้สว่างปั๊บอีนี่มืดเลยคือสว่างมากจริงดู โคตรก็สว่างเอาไปเข้ากล้องมันปรับเองใช้กล้องโทรศัพท์ สว่างมากแม่มันจะแตกง่ายไหมเพราะว่าเวอร์2เวอร์3จะบอกมืดเวอร์2เวอร์3มันแข็งแรงมากมันไม่แตกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามากดตรงนี้ดูว่ามันจะเป็นอะไร มันก็จะพริบ <laughs> แบบเปลี่ยนการกระพริบได้นะคะเออ สว่าง สว่าง แล้วก็อันนี้ แล้วก็สว่างถาวร อ่ะ เราจะเชื่อมแอปให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวปิดก่อนเสร็จตา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมแอปกันก่อนนะจ๊ะ แอปที่ใช้อันนี้ก็คือนี่เลย BTS Official Light Stick นะคะ ก็ใช้แอปนี้ในการเชื่อมนะจ๊ะ กดเข้าไปที่แอป นี่มันก็จะมีหมวดให้เลือกนะคะ ถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะเป็นหมวดคอนเสิร์ต แต่ว่าถ้าเราจะตั้งค่าหรือลองอะไรก็คือกดอันนี้นะคะ ก็กดเข้าไป นี่มันจะมี2เวอร์ ตอนนี้เนาะ เวอร์3อันเก่ามันก็ยังใช้แอปนี้ได้นะคะ แล้วก็มีเวอร์ special ก็คืออันนี้นะคะ เราก็เลือกเวอร์ special เปิดบลูทูธแป๊บ แล้วมันก็ถ้าใครยังไม่เปิดมันจะเปิดให้เปิดนะคะ แล้วเราก็กด Mi Bomb เราลงมาข้างล่าง ให้มันขึ้นไฟสีฟ้าอย่างนี้ กับพริบไฟสีฟ้าอย่างนี้นะคะ เหมือนเวอร์3เลย เลือกใหม่ เชื่อมต่อ หมุนละ เห็นไหม นี่ติดแล้วนะคะ ถ้าติดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเลื่อนเปลี่ยนสีได้นะ เดี๋ยว อันนี้คือยังเป็นสีขาวอยู่ ก็เดี๋ยวกบจะเลื่อนไปสีน้ำเงิน นี่ คือมันสว่างแล้วมันดูไม่ออกว่าเป็นสีน้ำเงิน ให้ดูว่ามันเป็นสีน้ำเงินตรงไหน ให้ดูที่มันสะท้อนหน้ากบนะ สีเขียว สีชมพู อันนี้คือสีชมพูนะ ให้ดูที่สะท้อนหน้าเอานะคะ เพราะว่ามันสว่างมาก อันนี้สีเหลือง อ่ะ ชึบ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  คือทุกคนอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าไฟมันแรงมากนะคะ แต่ว่าดูอย่างเงี้ยคือสีชมพูสวยมากนะจ๊ะ คือเลิศมาก นี่นี่นี่ แกเก๋มากนะคะ แล้วมันก็จะโชว์สถานะแบตให้ด้วยเนาะ สถานะแบตมันบอกแบตใกล้หมด มันใช้พลังงานเยอะจริงๆนะอันนี้ แต่ว่าใช้ถ่าน3ก้อนนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งคอนเลยนะคะ เพราะว่ากบใช้ถ่านนี้ตลอด ตัวนี้ถ้าสมมติใครเข้ามาแล้วภาษามันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ อันนี้มันภาษาให้เลยก็ให้เลือกตรงเนี้ย มันจะมีคำว่าภาษา language แล้วก็เลือกภาษาไทยเอานะคะ หรือใครจะภาษาอังกฤษก็เลือกได้นะคะ สามารถเปลี่ยนภาษาได้ มันมี how to การใช้งานทุกอย่างเลย เป็นไง วันนี้เราก็มารีวิว Mi Bomb ของเราให้ดูแล้วนะคะ น่ารักมาก หนักมากด้วย พอใส่ถ่านมันก็ยิ่งแต่หนัก เดี๋ยวมาทำคลิปแยกรีวิวเวอร์ 1 2 3 อีกรอบนึงนะคะ ใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้ก็ไปทักซื้อกับทวิตเตอร์ได้นะคะ ขายของอีกแล้วนะ <laughs> ก็ตอนนี้เว็บมันเปิดให้กดครั้งแรก อันนี้ก็คือล็อตแรกที่กบกดมาเนาะ ก็ขายหมดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะ แล้วก็ล็อต2กำลังเข้า น่าจะได้ส่งอาทิตย์หน้า ก็มันเปิดให้กดล็อต3ตัวล็อต3เนี่ยมันจะส่งประมาณกลางเดือนมิถุนาของก็จะเข้ากรกฎานะคะ แต่ว่าตอนนี้ล็อต3ปิดให้กดวันที่1ใครยังไม่มีรู้สึกว่าสต็อกกบกดล็อต3ไว้ประมาณ4แท่งแค่นั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้กดไว้เยอะไม่มีตังค์ <laughs> หรือใครอยากเก็บเวอร์3มันก็มีขายเหมือนกันนะคะ กบก็มีขายมีอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ3แท่งเวอร์3เนาะเข้าเดือนหน้านะคะพฤษภาถ้าใครอยากได้ก็ add ทวิตร้านนะคะ เข้าไปทักสั่งซื้อได้เนาะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาดูคลิปกบอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้กบด้วยนะจ๊ะ แล้วจะพยายามมาอัพคลิปบ่อยๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้เราลืมนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ Mibom ก็ให้ถอดถ่านเก็บไว้นะคะ ไม่ควรใส่ถ่านไว้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะที่ไม่ใช่รีโมทอ่ะ <laughs> ออกแล้วถ้าไม่ได้ใช้บ่อยๆ ไม่งั้นถ่านมันจะขึ้นเกลือ ไงก็ถอดออกนะคะ แล้วก็เก็บเข้ากล่องอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะคะ